กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ EP นี้เป็นรัศมีจันทร์ EP ที่ 71 ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ สีหน้าของเอชาไม่ได้แสดงความพิศวง และก็มิใช่สีหน้าแบบทหาร ที่ยินดีจะรับคำสั่งทุกเมื่อ หากเป็นสีหน้าเช่นคนที่แน่ใจว่า ทุกอย่างจะเป็นเช่นนั้น เดี๋ยวเอชา อับดุลลาเรียกด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เธอคิดว่ายังไง เรื่องไหนคาน แม้คำที่ย้อนถามจะแสดงความยำเกรง แต่ก็มีแววเสมือนปกปิดบางสิ่งบางอย่างไว้อย่างเงียบๆ เธอรู้อะไรบ้างเอชา เธอรู้ในสิ่งที่ฉันไม่รู้หลายอย่าง เดี๋ยวนี้ เธอจะบอกฉันได้หรือยังว่า เธอรู้อะไรบ้าง ดวงหน้าที่เคยเรียบเฉยคงสงบเงียบ ทหารมีหน้าที่แต่รับคำสั่งคาน ไม่มีหน้าที่ออกความเห็น เอชาจำได้ไหม สมัยเด็กๆ เราเคยเล่นด้วยกัน เธอไม่มีใครเลย เท่ากับที่ฉันไม่มีใคร เราแทบจะกินนอนอยู่ด้วยกัน จนฉันถูกจับแยกส่งไปเมืองนอก คราวนี้จงตอบฉันมาแบบเพื่อน ไม่ใช่แบบองครักษ์กับคาน ดวงหน้าคล้ำอ่อนโยนลง และดูเหมือนว่าจะนิ่งไปชั่วครู่ กว่าจะบอกเพียงสั้นๆว่า ผู้ที่สาบานต่อองค์พระแม่เจ้าแล้ว ย่อมซื่อตรงต่อคำสาบานของตน อับดุลลาถอนใจ กระแทกตัวพิงพนักเก้าอี้อย่างแรง เพราะประโยคนั้นเท่ากับเป็นการบอกใบ้ทั้งมวล เอาล่ะเอชา งั้นเธอไม่ต้องเล่าอะไร แต่การตอบใช่หรือไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกับคำสาบานใช่ไหม ดวงตาของผู้รับฟังดูเหมือนจะมีแววขำขัน คาน พวกเราสาบานแต่ว่าจะไม่บอกเล่าความลับทั้งมวล งั้นคำถามต่อไปนี้ เธอตอบแต่เพียงใช่หรือไม่ใช่ โดยไม่ต้องบอกเล่าให้เสียคำสาบาน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ คาน ทหารองครักษ์ที่นี่เป็นสาวกขององค์เทพีใช่ไหม ไม่ใช่ คาน ทหารบางส่วนเป็น บางส่วนไม่เป็นใช่ไหม ใช่ คาน โมฮัมเหม็ดพ่อของเธอเป็นสาวกด้วยหรือ ไม่ใช่ คาน พ่อของเธอไม่ได้รู้เรื่องนี้เลยใช่ไหม ไม่ใช่ คาน อับดุลลาทำหน้าสงสัย เธอแน่ใจหรือว่าเธอตอบถูก พ่อของเธอไม่ได้เป็นสาวก แต่รู้เรื่องนี้ คำตอบถูกต้อง คาน คานตั้งคำถามผิด ฝ่ายนั้นแนะนำอีก คราวนี้ชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆ พ่อของเธอเป็นผู้ศรัทธาในนิกายสุริยเทพใช่ไหม ใช่ คาน คำตอบรับแจ่มใส มีแววหัวเราะนิดๆ อับดุลลายกมือขึ้นลูบหน้าอีกครั้ง นี่เองผู้หญิงคนนั้นถึงได้รอบรู้อย่างกว้างขวาง และมีอิทธิพลแผ่ไปทุกด้าน เพราะนักบวชและสาวกในนิกายอันเก่าแก่ได้แผ่ขยายแทรกซึมไปทั่วอย่างเงียบๆ เธอต้องรายงานการเคลื่อนไหวของฉันแด่องค์เทพีใช่ไหม ไม่ใช่ คาน เวลาองค์เทพีทรงต้องการอยากจะรู้อะไร จะมีรับสั่งถามใช่ไหม ใช่ คาน เธอรู้ใช่ไหมว่า ฉันจะไปเฝ้าท่านอาโมฮินข่านทำไม ใช่ คาน คำถามสุดท้าย อับดุลลานิ่งตรองอยู่นาน กว่าจะหลุดปากออกไปว่า มิสนอร่าเป็นใคร เธอรู้จักใช่ไหม เป็นครั้งแรกที่คนตอบคำถาม แสดงความพิศวง หากยังรับแต่คำตอบเช่นเดิมว่า ใช่ คาน คำถามมันผิด เพราะไม่แจ่มแจ้ง เอาใหม่ นอกจากที่เธอรู้จักมิสนอร่าว่าเป็นนางแบบชาวต่างประเทศแล้ว เธอยังรู้จักผู้หญิงคนนี้ดีกว่านี้ใช่ไหม ไม่ใช่ คาน และดูเหมือนอีกฝ่ายอยากจะตั้งคำถามกลับมาบ้าง แต่อับดุลลารีบสรุปโดยเร็ว เอาล่ะ เราเลิกเกมนี้ได้ ไปเตรียมตัวเดินทาง เอชาขยับตัว เตรียมรับคำสั่งตามความเคยชิน แต่แล้วก็ชะงัก คาน การเล่นเกมนี้ ดูเหมือนฝ่ายที่ตอบจะกลับเป็นฝ่ายที่ตั้งคำถามได้ในตอนหลัง อับดุลลาหัวเราะเสียงดังก่อนที่จะตอบอย่างล้อเลียนว่า เผอิญฉันสาบานไว้กับองค์พระแม่เจ้าว่า นอกจากจะไม่บอกเล่าใครแล้ว จะไม่ตอบคำถามใครอื่นอีกด้วย ผู้เป็นทั้งเพื่อนและองครักษ์ ก้มศีรษะลงนิดๆ หากดวงหน้ามีรอยยิ้มอย่างเห็นได้ชัด คาน ดูเหมือนเราจะถวายคำสาบานต่อองค์พระแม่เจ้าองค์เดียวกันเสียแล้ว ชายหนุ่มโบกมือโดยเร็ว ออกไปได้เอชา ก่อนที่ความฉลาดของเธอจะทำให้เธอรู้อะไรมากกว่านี้ บริเวณห้องแคบๆนั้น ปราศจากเครื่องตกแต่งใดๆ นอกจากหินสีเทาเรียบที่ฝังลึกด้วยเปลือกหอยต่างสี เป็นภาพจากนิยายโบราณ อยู่เหนือส่วนที่สกัดโค้งเป็นตู้ฝังในผนัง บรรจุตำรับตำราทั้งยุคเก่าและยุคใหม่แน่นขนาด ผู้ที่นั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ มีเอกสารวางซ้อนอยู่ตรงหน้า มีทีท่าราวกับคอยว่าจะมีผู้มาเยือนกระนั้น ยินดีที่ได้พบ อับดุลลาทำหน้าเสีย ท่านอาพูดยังกับคอยหลานอยู่ อาไม่ได้คอยเธอ แต่ หวังว่าเราจะได้พบกันที่นี่ เสียงกังวานปนหัวเราะแจ่มใส ทำให้ชายหนุ่มยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะค่อยๆหันไปช้าๆ ผนังห้องมุมสุด ที่อยู่ในเงาสลัว ตู้หนังสือค่อยๆเลื่อนลับหายเข้าไป เปิดให้เห็นถึงห้องทึบแคบ ทว่าพรั่งพร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก นับตั้งแต่พรมปูพื้นหนาสีขาวนวล หมอนอิงต่างสีเนื้อนุ่ม กลิ่นกำยานอบอวล และไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ผู้ที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนพรมแต่งขาวล้วน แวดล้อมด้วยม้วนกระดาษระเกะระกะ แสดงว่าก่อนที่ชายหนุ่มจะมาถึง บุคคลทั้งสองกำลังมีงานทำอยู่เต็มมือ อับดุลลาน้อมตัวลงช้าๆ ก่อนที่จะกราบทูลด้วยน้ำเสียงกึ่งประชด สาวกของพระแม่เจ้าคงจะส่งข่าวมากราบทูลแล้ว เป็นเกียรติยศอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่า ใจพระแม่เจ้าตรงกับใจของผู้อยู่ภายใต้ยุคลบาท คำยอกย้อนซ่อนเงื่อนทำให้องค์เทพีเงียบพระสุรเสียงลงชั่วครู่ ใครก็ตามที่ศรัทธาต่อเรา เราย่อมให้ความรักตอบแทนเสมอ งั้นจะไม่มีใครศรัทธาต่อองค์พระแม่เจ้า เท่ากับข้าพเจ้าเลยพระเจ้าค่ะ ผู้ที่อยู่ภายใต้ผ้าขาวคลุมมิดชิด ทอดถอนใจนิดๆ พอรู้ตัวว่าไม่มีทางจับได้ไล่ทันผู้ที่อยู่ตรงหน้า เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ เชิญท่านอา เราจะต้องมีงานทำกันอีก ทันทีที่ทุกคนก้าวเข้าไปในห้อง ประตูกลนั้นก็เลื่อนเข้าหากัน นี่คือข้อตกลงที่สมาพันธรัฐจะนำเข้าที่ประชุมในอาทิตย์หน้า หัตถ์ขาวนวลคลี่เอกสารม้วนนั้นลงกับพื้น แน่ใจหรือพระเจ้าค่ะว่าเป็นของแท้ เรากำลังพูดกันถึงเรื่องนี้ เพราะถ้าเอกสารนี้เป็นของแท้ เราจะรู้ถึงโฉมหน้าของสงคราม ก่อนที่สงครามจะระเบิดขึ้น และเราจะได้ตัดสินใจถูกว่าเราจะทำอย่างไรต่อไป ทรงได้มาอย่างไร ถ่ายรูปมาจากเอกสารที่ส่งมาถวายเจ้าหญิงเอลยา อับดุลลาพลิกดูเอกสารทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะกราบทูลพึมพำว่า ข้อความเกือบเชื่อได้ว่าเป็นของจริง แต่ทรงแน่พระทัยหรือว่าไม่ได้ถูกซ้อนกล นั่นเป็นหน้าที่ที่ฝ่ายเราจะต้องพิสูจน์ โมฮินคานผงกเสียนช้าๆ อาจจะจัดการเอง ข้อความอันยาวเหยียดนั้น ส่วนใหญ่เป็นการตกลงทางทหารระหว่างสมาพันธรัฐ ผู้มีผลประโยชน์ได้เสียในการค้าน้ำมันร่วมกัน หากมีอยู่ข้อหนึ่งที่คนอ่านถึงกับสะดุ้งคือ กองโจรจากรูปยาจะทำหน้าที่สนับสนุนเท่าที่จำเป็น โดยไม่อยู่ภายใต้อานัตของใคร สุรเสียงเยือกเย็นดังมาจากผ้าคลุมสีขาวว่า ดินแดนของเราถูกระบุชัดว่าเป็นที่ตั้งกองโจรสมาพันธรัฐ ฉะนั้นเราเห็นจะสรุปได้แล้วว่า พวกที่ก่อกวนชายแดนเราอยู่ขณะนี้ คือพวกกองโจรของสมาพันธรัฐ พวกนั้นจะกล้าล่วงล้ำเข้ามาหรือพระเจ้าค่ะ ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะว่าเขาล่วงล้ำเข้ามา แต่คราวนี้โมฮินข่านสอดขึ้น เกลือของเราเห็นจะเป็นหนอนเสียแล้วกระมัง อับดุลลานิ่งเงียบ หากความคิดโลดแล่นไปไกล อาทิตย์หน้า สมาพันธรัฐจะเริ่มประชุม และอาทิตย์หน้า เจ้าหญิงเอลยาก็มีหมายกำหนดจะประพาสชายแดน สุรเสียงแจ่มใสรับสั่งช้าๆ นี่ก็เป็นอีกคำตอบแล้วไม่ใช่หรือ ชายหนุ่มรำลึกถึงดวงพักผุดผ่องแจ่มใส ด้วยความรู้สึกออกจะลังเลไม่ใช่น้อย เธออาจจะทำอะไรหลายอย่าง เขาพึมพำ แต่ไม่น่าเชื่อว่า ในอุทยานแห่งสุริยเทพ องค์เทพีรับสั่งแกมสวน กึ่งขันกึ่งเยาะ ดอกไม้ที่สวยที่สุดเมื่อนำมากลั่น เราจะได้ยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด แต่ประโยคหลังทอดถอนอาสาสะ อาจจะเป็นเฉพาะที่อุทยานแห่งสุริยเทพก็ได้ อุทยานแห่งอื่น ดอกไม้ที่สวยที่สุด คงกลั่นได้น้ำหวานที่หอมที่สุด อับดุลลาเงยขึ้นมองตรงไปยังดวงพัก ภายใต้ผ้าคลุม แม้จะไม่ได้เห็นสิ่งใด ก็พอจะเดาได้ถึงดวงเนตรคม ที่คงจะแลทอดมาเช่นกัน ดอกไม้งามดอกใด ถ้าจะให้ยาพิษหรือน้ำหวานแต่เพียงอย่างเดียว ก็เห็นจะไม่น่ากลัว เท่ากับที่ให้ทั้งสองอย่างพระเจ้าค่ะ หัตถ์ขาวนวล ที่พันผ้าคลุมออกมาโดยไม่ได้มีผ้าพันเช่นเคย ไม่มีรอยเคลื่อนไหว ไม่มีอาการเกร็ง อย่างจะเป็นเครื่องชี้ถึงความในใจ ความสงบแน่นิ่ง ส่อชัดว่าเจ้าตัว ไม่สามารถเฉพาะคุมอารมณ์เท่านั้น หากสามารถสะกดความเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถได้อย่างยอดเยี่ยม หน้าที่ของท่านเป็นผู้พิสูจน์ องค์เทพีชี้ปลายหัตถ์มาทางโมหินคาร ส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่เราไม่เคยคำนึง อับดุลลาเกือบจะใจหายนิดๆ เพราะแม้ถ้อยรับสั่งจะสงบราบเรียบ ทว่าทิ้งรอยเหินห่างเย็นชาไว้ในส่วนลึก นักการเมืองให้ผลสรุป แต่นักการทหาร ต้องการข้อเท็จจริงพระเจ้าค่ะ ดวงไฟเหนือบานประตูเลื่อนสว่างวาบขึ้น พร้อมกันนั้นก็มีเสียงรายงานดังผ่านเครื่องติดต่อภายในเข้ามา อุทยานแห่งสุริยเทพมีรายงานด่วนพระเจ้าค่ะ องค์เทพีขยับพระองค์ให้สัญญาณเพียงนิดเดียวก่อนที่โมหินคารจะเอื้อมมือไปกดสวิตช์ใกล้ผนัง รายงานเข้ามา เครื่องขยายเสียงดังคลืดคลาดอยู่ชั่วพัก จากนั้นก็มีสัญญาณวิทยุดังขึ้นเป็นจังหวะ อับดุลลาได้แต่เฝ้ามอง ปลายพระดัชนีที่เคาะกับพื้น ตามช่วงรหัสนั้น ราวกับจะทบทวนความทรงจำ โดยไม่ต้องอาศัยกระดาษหรือสมุดแปลรหัสเข้าช่วยแม้แต่นิดเดียว ข้อความที่ส่งมายืดยาวหลายครั้งที่ปลายดัชนีอยู่ในท่าค้างเล็กน้อย ราวกับผู้รับฟังจะไตร่ตรองหรือประหลาดใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ครั้นแล้วโดยไม่รอฟังให้จบ วรองค์ระหงในชุดผ้าคลุมตลอดก็ผุดลุกขึ้นประทับยืนโดยด่วน งานทั้งหมด ท่านอารายงานได้เมื่อไหร่คะ ทันทีที่สมาพันธรัฐประชุมเสร็จ โมฮินคานบอกอย่างหน้าตาเฉย ราวกับจะเป็นผู้หนึ่งที่เข้าประชุมด้วยกระนั้น งั้นในวันนั้นค่อยติดต่อกันใหม่ แม้โดยความเป็นจริง โมฮินคานจะสูงวัยกว่าด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิ หากเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเคลื่อนผ่านออกไป ผู้แก่วัยกว่ากลับค้อมตัวลงต่ำ พาให้อับดุลลาต้องกระทำตามด้วย กลิ่นดอกไม้หอมหวานจางลง ทิ้งไว้แต่กลิ่นกำยาน พระเศียรที่ตั้งตรง อยู่ภายใต้ผ้าคลุมพระพักตร์ โดยไม่ได้เหลียวซ้ายแลขวา ทำให้ชายหนุ่มปลาบอยู่ในใจ ดอกไม้ดอกงามที่สุด แห่งอุทยานสุริยเทพ ยาพิษหรือน้ำหวาน หรือทั้งสองสิ่ง คำถามนี้ไม่มีใครสามารถจะตอบได้ นอกจากกาลเวลาเช่นกัน ครู่นี้มีข่าวอะไรขอรับท่านอา หน่วยลาดตระเวนหน่วยหนึ่ง ขององค์เทพีถูกโจมตี คำบอกเล่ามีแววกังวล ตายสอง หนีกลับมาได้สอง แต่หายไปหนึ่ง คาดว่าจะถูกจับตัวไป อาจจะยังหลงไปทางไหน กองทหารขององค์เทพี นอกจากกลับหรือตาย จะไม่มีวันไปทางไหนเป็นอันขาด อับดุลลาฟังแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจตลอดอยู่นั่นเองว่า เพียงแค่นี้จะต้องเดือดร้อนอะไรนักหนา พวกที่ถูกโจมตี เชื่อแน่ได้ว่าเป็นพวกกองโจร ถ้ามันได้คนของเราไป ก็คงจะเอาไปซักถาม น้ำเสียงของโมฮินคานกระวนกระวาย ถ้าถึงหัตถ์เจ้าหญิงเอลยา มักจะทรงมีวิธีทำให้ใครๆ เปิดปากพูดได้เสมอ และถ้าพูด ทั้งกองทหารที่อุทยานแห่งสุริยเทพ และองค์เทพีจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ทำไมคนที่ถูกจับจึงรู้อะไรมากนัก ในเมื่อองค์เทพีไม่ทรงอยู่ในฐานะที่ใครๆจะรู้อะไรได้มาก ใช่ ถ้าจะเผอิญไม่ใช่คนที่ถูกส่งออกไปอภิบาลองค์เทพี ขณะที่เสด็จออกไปประทับในต่างประเทศ หมายความว่า โมฮินคานก้มเสียนน้อยๆ คนคนนี้รู้จักองค์เทพีดีทีเดียว อีกครั้งหนึ่งที่อับดุลลาใจหายวับ หากครั้งนี้ความกังวลผุดพลุ่งขึ้นมาเต็มหัวใจ หากเจ้าหญิงเอลยาทรงทราบ องค์เทพีเสด็จไปแล้ว คำตอบดูราวกับว่าผู้หญิงคนนั้น ถ้าไปที่ใดจะแก้ปัญหาไปได้เสียทุกอย่าง แต่หากเจ้าหญิงเอลยาทรงสงสัยมิสนอร่าเพียงนิดเดียว อะไรจะเกิดขึ้น หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตามและแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ